อีลอน มัสก์ และเทสลาเปิดตัวโรโบแท็กซี่ ไซเบอร์แคปที่ทุกคนรอคอยมานาน เทสลาเปิดตัวรถแท็กซี่ไร้คนขับที่รอคอยกันมานานที่สตูดิโอแห่งหนึ่งในฮอลลีวูดเมื่อคืนวันพฤหัสบดีแม้ว่าแฟนๆของผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้ารายนี้จะต้องรออย่างน้อยปี สองพันยี่สิบหก จึงจะพร้อมจำหน่าย อีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของบริษัทขับรถขึ้นไปบนเวทีที่ลานจอดรถของสตูดิโอวอลบราเธอร์ในรถไซเบอร์แคปของบริษัทและบอกกับฝูงชนว่ารถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ นั้นไม่มีพวงมาลัยหรือแป้นเหยียบนอกจากนี้เขายังแสดงความมั่นใจในความก้าวหน้าที่บริษัทได้ทำไปในเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติซึ่งทำให้รถยนต์สามารถขับขี่ได้โดยไม่ต้องมีมนุษย์เข้ามาแทรกแซง อย่างไรก็ตามนักลงทุนดูเหมือนจะไม่ประทับใจมากนักหุ้นของ Tesla ไอ เอ็น ซี ร่วงลง เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปิดตลาดในวันศุกร์ซึ่งเป็นสัญญาณว่างานดังกล่าวไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวังไว้แม้ว่าหุ้นของ Tesla จะฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงลดลงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาตะวันออกของวันศุกร์ เทสลาเริ่มจำหน่ายซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Full Self Driving เมื่อ เก้า ปีที่แล้วแต่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของซอฟต์แวร์ดังกล่าว การคาดการณ์วันวางจำหน่าย Cybercab มัสก์กล่าวในงานดังกล่าวว่า เทสลาคาดว่า Cybercab จะมีราคาต่ำกว่า สามหมื่น ดอลลาร์ เขาคาดว่ารถเหล่านี้จะพร้อมจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก จากนั้นจึงเพิ่มว่าก่อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด เราจะเปลี่ยนจากระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่มีการควบคุมดูแลเป็นระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่ไม่มีการควบคุมดูแลซึ่งคุณสามารถหลับและตื่นขึ้นเมื่อถึงจุดหมายปลายทางได้ มัสก์กล่าว มันจะเป็นอนาคตที่รุ่งโรจน์ สำหรับผู้ที่อยากเห็น Cybercab กลายเป็นความจริงการรอคอยอีกสองปีอาจดูเหมือนเป็นเวลานานแต่ระยะเวลาดังกล่าวทำให้ผู้วิเคราะห์บางคนมองว่าแทบเป็นไปไม่ได้ เมื่อพิจารณาถึงสถานะปัจจุบันของซอฟต์แวร์ เอฟ เอส ดี เจสสิกา คันเวลหัวหน้าฝ่ายข้อมูลเชิงลึกของบริษัทเอ็ดมันกล่าวในบันทึกว่าการก้าวกระโดดจากจุดที่เราอยู่ในปัจจุบันไปสู่ระบบขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านยานยนต์ที่ไร้การควบคุมไม่มีการบังคับเลี้ยวหรือเหยียบคันเร่งเลยถือเป็นเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่อลังการมากจนดูเหมือนว่าจะทะเยอทะยานเกินไปในช่วงเวลาสั้นๆจำเป็นต้องได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลพร้อมกับการสนับสนุนจากสาธารณชนเพื่อให้ยานพาหนะเช่นแท็กซี่ไร้คนขับปรากฏตัวก่อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ผู้บริโภคในชีวิตประจำวันเพราะความปลอดภัยสาธารณะถือเป็นคำถามสำคัญเธอกล่าวเสริม เซธ กอลสตีนนักกลยุทธ์ด้านหุ้นจาก Morningstar Research กล่าวว่าหากพวกเขาต้องการใช้แท็กซี่ไร้คนขับพวกเขาต้องประสบความสำเร็จกับ เอฟ เอส ดี แบบไร้การควบคุมในกลุ่มผลิตภัณฑ์ปัจจุบันเสียก่อนงานแท็กซี่ไร้คนขับของเทสลาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า นอกจากนี้บริษัทคาดว่าจะนำเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบไปใช้ในรถรุ่นโมเดล สาม และโมเดล Y ยอดนิยมที่เท็กซัสและแคลิฟอร์เนียในปีหน้าอีกด้วย เทสลามี Cybercab ประมาณ ยี่สิบ คันไว้คอยให้บริการและเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานได้นั่งรถชมภายในลานจอดรถของสตูดิโอภาพยนตร์ไม่ใช่บนถนนของลอสแองเจลิส แดเนียล เอฟ กรรมการผู้จัดการและนักวิเคราะห์หุ้นอาวุโสของ Wedbush Securities กล่าวในบันทึกการวิจัยเกี่ยวกับกิจกรรมเปิดตัวรถแท็กซี่ไร้คนขับว่าการได้เห็น Cybercab ในระยะใกล้ถือเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก และราคาของยานยนต์รุ่นนี้จะสร้างกลุ่มยานยนต์ขนาดใหญ่ที่จะสามารถสร้างมูลค่าธุรกิจได้ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปีในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าสำหรับเทสลา ไอซ์กล่าวว่าเขามีทัศนคติเชิงบวกมากเกี่ยวกับอนาคตของ Cybercab การอนุมัติตามกฎระเบียบการประกันภัยและรายละเอียดเฉพาะของการเปิดตัว Cybercab ครั้งนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในท้องถนนและถือเป็นความท้าทายด้านเวลาบางประการที่เทสลาจะต้องก้าวข้ามไปสู่ขั้นตอนต่อไปของการเติบโตอนาคตของการขนส่งเขากล่าวเสริม จาก อี วี สู่หุ่นยนต์ ในการนำเสนอที่ใช้ชื่อว่า V Robot และถ่ายทอดสดบนเว็บไซต์ของ Tesla และ X มัสก์ยังเปิดเผยยานพาหนะมินิบัสที่มีลักษณะเพรียวบางซึ่งจะขับเคลื่อนเองได้เช่นเดียวกับ Cybercab และสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง ยี่สิบ คน นอกจากนี้บริษัทได้นำหุ่นยนต์รูปร่างเหมือนมนุษย์ออปติมัสสีดำและสีขาวออกมาหลายตัวซึ่งเดินห่างจากผู้เข้าร่วมงานไปไม่กี่ฟุตก่อนที่จะแสดงท่าเต้นในศาลาพักผ่อนที่ดูล้ำยุค มัสก์ประเมินว่าหุ่นยนต์เหล่านี้จะมีราคาอยู่ระหว่าง สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่น เหรียญสหรัฐและจะสามารถดูแลเด็กตัดหญ้าและไปซื้อของชำรวมถึงทำหน้าที่อื่นๆได้ด้วย ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรก็ได้ทั้งนั้นเขากล่าว การเปิดตัว Cybercab ดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่มัสก์พยายามโน้มน้าวใจนักลงทุนว่าบริษัทของเขาเน้นไปที่ปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์มากกว่าเนื่องจากบริษัทกำลังดิ้นรนเพื่อขายผลิตภัณฑ์หลักของตนซึ่งก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์รถยนต์ไฟฟ้าที่เก่าแก่ เจฟ ออสบอร์นนักวิเคราะห์ของ ที ดี คออันเขียนไว้ในบันทึกการวิจัยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์รุ่นต่างๆของเทสลากำลังดิ้นรนและไม่น่าจะได้รับการปรับปรุงใหม่จนกว่าจะถึงช่วงปลายปีหน้าเป็นอย่างเร็ว ออสบอร์นยังสังเกตด้วยว่าในมุมมองของ ที ดี โคเวนการนำอีลอนเข้ามามีบทบาททางการเมืองกำลังทำให้แบรนด์เทสลาเสียหายในหมู่ผู้ซื้อจากพรรคเดโมแครตในสหรัฐ มัสก์สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีและผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันโดนัลด์ทรัมป์และสนับสนุนกลุ่มอนุรักษ์นิยมหลายกลุ่มเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเขาเข้าร่วมการชุมนุมที่เพนซิลเวเนียกับทรัมป์ มัสก์กล่าวมาเป็นเวลากว่า ห้า ปีแล้วว่ากองทัพรถแท็กซี่ไร้คนขับใกล้จะมาถึงแล้วซึ่งจะทำให้เจ้าของรถเทสลาสร้างรายได้จากการใช้รถของพวกเขารับส่งผู้โดยสารในขณะที่เจ้าของรถไม่ได้ใช้รถ อย่างไรก็ตามเขายอมรับว่าการคาดการณ์ในอดีตเกี่ยวกับการใช้ระบบขับขี่อัตโนมัตินั้นค่อนข้างมองโลกในแง่ดีเกินไปในปี สองพันสิบเก้า เขาสัญญาว่าจะเปิดตัวรถยนต์ไร้คนขับภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบ ประกาศดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่หน่วยงานกำกับดูแลความปลอดภัยของสหรัฐกำลังสอบสวนระบบขับขี่อัตโนมัติและระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบ โดยอาศัยหลักฐานที่พบว่าระบบดังกล่าวมีระบบที่อ่อนแอในการทำให้ผู้ขับขี่ซึ่งเป็นมนุษย์ใส่ใจ นอกจากนี้สำนักงานความปลอดภัยการจราจรบนทางหลวงแห่งชาติของสหรัฐยังบังคับให้เทสลาเรียกคืนระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบในเดือนกุมภาพันธ์เนื่องจากระบบดังกล่าวทำให้ผู้ขับขี่ขับรถเร็วเกินกำหนดและฝ่าฝืนกฎจราจรอื่นๆโดยเฉพาะบริเวณใกล้ทางแยกเทสลาต้องแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยการอัปเดตซอฟต์แวร์ออนไลน์ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาในเขตสโนโฮมิชคันทรีรัฐวอชิงตันใกล้กับเมืองซีแอตเทิลมีรถยนต์เทสลาที่ใช้ระบบ Full Self-Driving พุ่งชนคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตเจ้าหน้าที่เผยว่าคนขับรถยนต์เทสลาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาใช้ระบบดังกล่าวขณะดูโทรศัพท์อยู่และรถยนต์ก็พุ่งชนท้ายคนขี่มอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่ระบุว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เอ็น เอช ที เอส เอส กล่าวว่ากำลังประเมินข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุร้ายแรงนี้จากเทสลาและเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย กระทรวงยุติธรรมยังพยายามหาข้อมูลจากเทสลาเกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบและระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติรวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย